สวัสดีนะคะทุกท่านค่ะ ตอนนี้กำลังใส่น้ำยาออร์แกนิกที่โคนผมนะคะ เราก็จะใส่ ห่างจากโคนประมาณหนึ่งเซนนะคะ ใส่แบบนี้เลยจ้า เป็นยังไงคะ น้ำยาออร์แกนิกนะคะ รับรองสวยแน่นอนจ้า สาบิวตี้ ออนทัวร์นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะทุกคนค่ะ อย่าลืมนะคะ
ใครสนใจจองได้ค่ะ
ใครสนใจก็มีโทรเบอร์โทรได้เลย แอดเข้าไปหน้าเพจได้เลยค่ะ สาบิวตี้ค่ะ มีทั้งแอดฟ้าแอดแดงค่ะ แต่น้ำยามันหอมดีเนาะ
อืม
พูด คุยกับคนขายจนมันบอกโอ้ ป้าเอ้ยจะถามอะไรหนูนักหนา
<laughs> บอกเอาถามสิลูกค้าพี่เขาแพ้
ไม่ มาแล้ว จะถาม เดี๋ยวนี้มันไม่กล้าไอ้นี่กับหนูมันแล้วนะ สาบิวตี้จ้า ชอบตรงที่ไม่มีกลิ่นฉุนนะคะ กลิ่นหอมค่ะ น้ำยาออร์แกนิกค่ะ คุณพี่เขาจะแพ้น้ำยาทุกชนิดค่ะ เราก็เลยต้องมาใช้น้ำยาออร์แกนิกค่ะ เอาละวะตามนี้แหละ จะได้กลับมาสวยสาวอย่างเก่า จากที่ปล่อยมาหลายเดือน รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ตั้งแต่เดือนไหนวะตั้งแต่ไปศรีสะเกษพฤศจิกาเออพฤศจิกาเดือนปีที่แล้ว ปลายปลายปี
รู้สึกใส่
ปลายปลายเดือน
รู้สึกใส่น้ำยาเข้าไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ เย็นเย็นหอมหอมหรือยังไงคะ
เย็นเย็นค่ะแต่ยัง
ยังเฉยๆอยู่
ยังเฉยๆอยู่
ถ้าปกติถ้าเป็นไฮโดรเจนอันนี้มันจะจี๊ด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 ไหม
อืม
ไม่จี๊ด
ยังยังไม่จี๊ดหรอกไฮโดรเจนก็ยังไม่จี๊ดไปชอบไปจี๊ดตอนแห้งแล้ว
อันนี้แสดงว่าไม่ ถ้าหัวเราเป็นแผลใส่เข้าไปมันจะจี๊ดเลยค่ะอันนี้ไม่จี๊ดเลยค่ะ
อืม
เพราะเราใส่ยาควบคุมไปก่อนแล้วค่ะ
อันนี้มันจะเย็น
อันนี้อาการจะเย็นๆใช่ไหม รับรองสวยแน่นอนจ้า มากันเยอะๆนะคะ นัดเลยนะจ๊ะ โทรได้เลยจ้า เบอร์โทรก็ศูนย์แปดหนึ่ง แปดสองสาม สองสามศูนย์ห้าจ้ะ สาบิวตี้ค่ะ ใครแพ้อะไรก็โทรสอบถามได้นะคะ เราจะต้องโปกที่โคนมาก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้โคนออกสีก่อนค่ะ ละ จะได้สวยเลิศเลอ perfect ก็คราวนี้แหละ แต่กลิ่นมันหอมดีนะ กลิ่นหอม เป็นน้ำยานำเข้าเลยนะคะ น้ำยานำเข้าค่ะ แสวงกันจริงๆนะพวกเรา พวกพี่เล็กไง พาไปทำโน่นตรงบางใหญ่
อืม
ทำสี
นั่นเขาก็ไม่มาดีแล้วสิ เขาไปแล้ว
กลับมาแล้วแพ้
พี่เมย์อะ
อ๋อไม่ได้เหรอ
เออเมย์พี่เมย์
เดี๋ยวจะพูดพูดคิดเยอะ นี่ค่ะแล้วก็มาเติมโคนอีกทีนึง ว่าตรงไหนมันยังไม่ชุ่มฉ่ำเราใส่ไปเลยนะคะใส่น้ำยาชุ่มๆไปเลย ใส่น้ำยาชุ่มๆฉ่ำๆไปเลยค่ะ ก็โทรตาม
ไม่ได้ตามหรอกเขารู้ เขาก็ไม่อยู่
ว่าอยากนึ่งข้าวเหนียวกินเองพี่หลวยนึ่งข้าวเหนียว เขานึ่งมันชอบแฉะกันเนาะ ทำไมเขานึ่งแฉะกันวะ
ทำไมนิ่งแฉะไอ้ไอ้พวกนั่นเนี่ยแข็งปัง อีวิทย์อ่ะ
ข้าวใหม่บางคนเขาเอาข้าวเก่ามาอุ่นอ่ะไม่อร่อยเลย
ที่ชอบกินนิ่มๆ
น่ะ
อืม
มันชอบกินแข็งๆเนาะ
แข็งแข็งนิ่ม
ไม่คำว่าแข็งๆต้องแข็งแบบนุ่มๆนะ
ไอ้นั่นมันก็ใช้ข้าวเก่าอ่ะ
อ๋อ
ไอ้
ต้องเป็นข้าวใหม่หน่อยเนาะ
ไอ้ใบยออ่ะ
ขอบคุณนะคะทุกคนค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะกดติดตามให้นะคะสวัสดีค่ะ